โอ้ย ตัวแถวไอ6เลยอะ
NW อะ
เฮ้ย
ไปดูรถก่อนเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเขากลางน้ำแล้วกัน
มึงลงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยรวมตัวเนี่ยเดี๋ยวกูหารถก่อน
เออ
ไอ้เหี้ยค่ายเดิมบอกว่าเนี่ยไอ้สัตว์ค่ายเดิมเลยเย็ดเป็ด
โอ้
เฮ้ยมันที่เดิมอ่ะ
มีคนรับกับผมด้วยว่ะ
ใครวะ เอากูลงนอกค่ายเย็ดเป็ดไอ้
เฮ้ยเหมือนกัน
เหี้ย โอ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง เอา ไปแล้วกูไปแล้ว หวัดดี ไปแล้วไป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 
ล่วงไปหนึ่ง เว้ยเกือบตายดูเลือดกูด้วยดูเลือดกูด้วย
ไหนวะเลือดมันก็ยังเท่าเดิมไอ้สัตว์
เว้ย แม่งถือปืนพกมาล่อกูแล้ว เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยหารถดิแป๊บนึง
โอ้มีไหมเนี่ยรถ
กี้มีเยอะอยู่นะ2-3 คัน
เฮ้ยมีคนเสื้อเหลืองไอ้เหี้ยพวกเดิมเปล่าวะเสื้อเหลืองไอ้สัตว์
ดี
ฟังไหมฟังไหมฟังไหม
ฟังนี่ฟังนี่
ไม่น่าลงคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยแฟบเรียบร้อยโอ้ย แล้วเราดักยิงมัน มาแล้ว มาแล้ว
พวกเดิมพวกเดิม เข้าไปแล้ว
อยู่ไหนกันนะ
โหลูกซองแค่
ฮัลโหล
ซอกแรงแรงอยู่
โหกระสุนเนี่ยหมดอย่างเร็วไอ้สัตว์ควายตายไป
ตายตายตาย
ไปหาปืนดีกว่า
ไอ้แฟบแม่งบินอีกแล้วเหรอ อยู่ในค่ายอะ
ค่ายมันอยู่ตรงไหนวะ
โหพี่ไม่มีอะไรเลย ในเนี้ย
ว่างเปล่าไม่มีเหมือนกัน
มีแต่ปืน ปืนพกอะ ไปไหนกันครับ ไหนรถอยู่ไหน ไหน
ปืนข้างหน้า
เอ้ยเหี้ย
ด้านขวาด้านขวา
ไอ้เหี้ยจุดเดิมเลยสัตว์
อ๋อผม
สมรภูมิเดิมเลยยัดแค่ไปเร็ว
ไปไปไป
อยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ที่เดิมน่ะ
ที่เดิมมึงอยู่ตรงไหนวะ
G7
มันมาเก็บไปหมดแล้วเหรอ ไม่เหลืออะไรให้กูเลย สวยงามไม่มีอะไรเลย
ด้านดีกว่าเร็ว ด้านซ้ายไปเลย ตรงเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละเอา ไปอีกหลังนึงเดี๋ยวมาย่านของเขา
อยู่ไหนกันนะ I6 เหรอ
G7 G7
G7
เออ
โอ้ไม่มีอะไรผม
โคตรไกล
มึงลงไหนอะน่ะ
ไปอย่างว่า
กูอยู่ I8
โอ้ย
ต่างไปแล้ว
มีรถไหมพี่
ไม่มีว่ะ มีต้องวิ่งหาตีนตอนเนี้ย
ผ่านไป
โอ้มีแต่พกมีแต่ปืนพก
ข้างหน้ารถจิ๊บ
โอ้ยจิ๊บมันเปล่าวะ เห็นพวกมันไหม
ไปอยู่ไหนกันวะ
ยังไม่เจอคนอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างปั๊มอ่ะหน้าปั๊มอ่ะ
เฮ้ยแม่งอยู่ต้นโดนพูนโดนโดนโดน เฮ้ยโดนหนึ่งนัด
ล่วงหนึ่งคนล่วงหนึ่งคน
คนละต้นดิ
ล่วงสองล่วงสอง headshot แม่งไอ้สัตว์เร็ว
ต้นตัวไหนโหดหาต้นนอกๆไหน
ไม่มีไม่มีมีต้น
เหลืออีกไหมเหลืออีกไหม
เฮ้ยพี่หิวเลือดก่อน
ฆ่ามันสองแล้วเมื่อกี้
จะไม่เห็นเลย
เจอปั๊มไปปั๊มน้ำมันดิ เห็นปั๊มมันไหม
เดี๋ยววิ่งไป
หายใหญ่แล้วแต่ว่าเรื่องมัน
โดถุงโดถุงดูถุง
เฮ้ยมีปืนขอสักบอกนะพี่
ดูในถุงดิ
ไปเลยไปในร้านเลย
มีกุญแจรถโอเคได้อยู่
ไม่ได้พี่ได้
ฟังเสียงด้วย
เฮ้ยพี่เป๋า ถุงโคตรเยอะเลยอ่ะ มีคนตายเยอะแน่นอน
มีกุญแจรถแล้วโอ้ถุงโคตรเยอะไอสัตว์เรามัน
เฮ้ยขอ
9 มมให้เหรอ
สักถุงดิ
ตอนนี้อยู่ตรงไหน
โอ้ถุงประมาณ6ถุงปั๊มน้ำมัน
G7 วะ
G7
ก็ส่องเลย
โอ้
โอ้ยก็หยิบ
ไม่
med kit ไปดิ
ฮะ
ไม่ใช่ med kit ดิ bandage
อันไหนเนี่ย
นั่นแหละลากไปเลย
โอ้พี่น้องครับขอสักบอกเถอะครับปืนครับ
ผมก็มีแต่ปืนสั้นอันเดียวนะ
ผมก็มีแต่ปืนสั้นเนี่ย
มาใครจะเอา AR
ไปเอารถดีกว่าไปเอารถดีกว่า
มามีกุญแจรถอยู่
เราเดินตามเราหา
เออไปเอารถไปเอารถ ยูฮู
นะฮะ
อยากได้ของเยอะอย่าเดินตาม
เอา ไปไปไป
บีบแต่ตัวอะไรวะ
พี่จะบีบหาตีนหรือไง
<laughs> ไปไหนวะ ไอ้ประยุทธ์อยู่ไหน
ไม่เห็นบ้างกูอ่ะ
ไหนวะ
ไม่เห็น
อยู่ G7 เนี่ย
ไม่เห็น อยู่หน้าปั๊มน้ำมันเนี่ย ดูโรงงานได้มีของไหม
เออ
อยู่แถวไอ้เนี่ยตรง ไอ้ข้างล่างใต้ปั๊มอะ
อีก17อีก11วิ
โอเคตรงไหนวะเนี่ย ต้องเลี้ยวซ้ายนะขึ้นมา
มึงขี่ลงมาดิขี่ลงเอสมาดิ
เฮ้ย ไปไปไป
เห็นบ้างยัง
ไหนวะ
อยู่ข้างค่ายเนี่ย มึงวิ่งเข้าวงเลยก็ได้ไป เลี้ยวขวามา
ไหนวะ
พี่ไปรับพี่ประยุทธ์
นี่เลี้ยวขวาทางค่ายเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ วิ่งไปทางวงแล้วกัน
นี่ fast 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 and serious ยกล้อยกล้อยกล้อคว่ำไหมมึง
ได้เดินนะพี่
<laughs>
เอา เอา
วิ่งหนีทำไม
ไอ้ประยุทธ์
ขึ้นมาดิพี่ เอา ทุดงอ่ะ
ส่งไปใช่ไหม บ้านรถมีของอ่ะ
เจมส์กด control 3ดิเอ้ย control 5ดิ
ทำไมวะ
กดดิ
control 5ไม่ได้ สวิตช์ไม่ได้รถมันวิ่งอยู่ ถูกทางไหมเนี่ย
เออไปวิ่ง W ดิวิ่งลงล่างมัน
ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
คน อยู่ในรถจี๊ป
ผมมีแต่พวกเราดิเฮีย ต้องผ่านเมืองนี้ใช่ป่ะ
ให้พี่ไปหาที่ฟาร์มไกลๆนะพี่
วิ่งขึ้นเหนือไหมวิ่ง W ดิ
เออ
ลงดิลงไปดิ ลงได้
เดี๋ยวตาย เออค่อยๆเอาติด
เว้ยคนขับแม่งโคตรกากเลย ระเบิดแต่นอ
เฮ้ย
ทางลงจะมีไหมล่ะทางเนี้ย
มันไม่มีนะพี่ ทางลงตรงเนี้ย
ไป
มีวิ่งไปเรื่อยๆเลยแล้วทางลงอ่ะ
ไหนวะ
ตรงไปเลยเดี๋ยวก็สุดละ
ตันนะพี่ตรงเนี้ย
จำได้ว่ามาระเบิดรถตรงนึงไงที่นึงไงตรงนี้
ตรงนี้แหละตรงที่เราตายนั่นแหละ
เนี่ยลงดิ ลงโชว์หน่อยดิ
ลงไปเลย
ลงยังไงล่ะครับลอยลอย อ้าว
เดี๋ยวกูมีวิธีกูสอบใบขับขี่มาไม่ได้ซื้อมาสัตว์เดี๋ยว
อย่าเป็นโซโล่รอ
เนี่ยตรงลวดอ่ะ
เนี่ย เอ๊ะ
เฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะ
ถูกทางปะ
อะไรทางตันเนี่ยมึงไม่ขี่เป็นปะเนี่ย
เฮ้ยพี่กลับเลย
เข้าตอกไปดิ มึงจะเข้าจริง ไอ้ข้างหน้ามันก็มีทาง
โอ้ยชน
ระเบิดหมดไอ้เหี้ยโอ้มันชนได้นี่หว่า
จะรอดไหม
ชนดิชน
ไปไป
ทาง W ใช่ไหม
เออวิ่ง W อย่างเดียวไปหายิงคนอย่างเดียว
ผมมีแค่ปืนพกนะพี่
เมื่อกี้กูก็ยิงปืนพกเนี่ย มันตายเลย ปืนพกนิ่งนะเว้ยยิงดี
นิ่งดิเหี้ยยืนให้เขายิง
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
คนยิงคนยิง
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
ๆดักรอข้างหน้า เฮ้ยข้างหลังข้างหลังยิงข้างหลังเด้
ยิงเหี้ยมันหันไม่ได้
มันหันไม่ได้
ตรงอย่างเงี้ย
เบรกเบรก
จอด
ลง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  ไอสัตว์กูยังไม่ได้ใส่แม็กปืนเลยเฮีย
ถอยถอย
เฮ้ยเดี๋ยวตาย
ข้างมี
เฮ้ยพี่คนนึงเกือบตายเนี่ย ขวาขวา
ตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้เหี้ย กูก็จะตายหาไอสัตว์
หลังพี่เนี่ย
รถมันจะระเบิดแล้ว
โอ้โห เติมเลือดอยู่ยัดแค่ฆ่า3คนอ่ะ
ตายหมดเลยเหรอ
ผมมีแค่ปืนโพก
ตายกันหมดแล้ว
เออ
ไอ้กดลงรถกดตัวอะไรวะ
ตัว F มันเปลี่ยนตัวใหม่ไม่ใช่ตัว E
ปรับเป็นตัว E แล้วนะ
ตัว E ไว้ใช้เฟิร์ส
ผมเห็นพี่ยิงมาโดนมันอยู่ในแต่ว่า
ไม่มันสลับกันได้
ปืนเรามันค่อย ตอนพี่ยิงอยู่นี่
อยากหยิบกระสุนมาผิดเข้าใจว่า
เดี๋ยว
หยิบ45มาเฉย ที่เก่า
แป๊บออก solo mode แป๊บ
กูก็ยิงไอ้คนอยู่หลัง
เอ้ยมันมีคนเสือกอีกทีมนึงว่ะไอ้ห่ามี2ทีมแค่ มี2ทีม
ผมไม่น่าวิ่งเข้าไปชาร์จมันเลย
มีทีมนึงอยู่ในป่า
ไม่พี่ไม่ <laughs> เรามีสี่คนอ่ะมันมาโคตรเยอะเลย
มี